สบายดีท่านผู้ชม พี่น้อง เด็กน้อยเห็นเฮาพัดไล่ตายไป ง่ายกว่าเฮาเป็นผี อ้าว ยังไห้อยู่ ยังไห้อยู่ อ้า บักไก่เหี่ยวสู สบายดีเด้อทุกคน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนจ้ะ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง สังเกตสายแดกพี่น้อง โอ้ย ตวน ข้าวมึงคืองอกๆ นั่นนั่น กามีดมันน่ะลอยอยู่กระทังอยู่ โอ้ อยู่กระต่าอยู่อันคอกหมูเขาเจ้าพู้น เออ นี่อันนั้นอันนี้นี่ โอ้ย ยังบ่เซาไห้อยู่สู จะแม่นสาด ไห้บัดล้มบัดตายอยู่ เอาไปพู้น ถือไปพู้นโลด เออ มึงดูนะ ปากไก่นะสู นี่ นี่อยู่ อยาก แม่ใหญ่เขียวเอาบักโม่ให้สองหน่วยพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวเอาให้ บักโม่มันอยากอันนั้นเลยแหละ มันอยากอันหยังก็มีฮูเจาะเด้เฮ้ย เออ แล้วเอาให้มาผ่า คือปาดยาวแท้หางมันน่ะ ก้าหยังเขาเนียงนี่ อยู่บ้านปากซอง เมืองสองคอน พู้นก็บ่มีก้าดำพี่น้อง แล่นสักตายมาเอาฮอดพี้ บ่สู อึดก้าลีลอทางนั้นน่ะ บ่บักน้ำ
ตายดับเบิด
โพดโพ เออ
ตกมันบ่เกิด เกิดมันเกิดบ่หลาย ตกแล้วมันก็ตาย ตอนนั้น
ลกง่ายบ่ อีนี่ มึงตายหรือมึงยัง หึ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้กะมาอยู่บ้านย่า มึงมาอยู่บ้านย่าจักปีแล้วนี่ ฮะ 130 ปี
สาม จักปีก็ 4 ปี บอกเกือบเข้า 4 ปีเนาะ 3 ปี 4 ปี
แม่นบ่ นี่ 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 มาแว่อัน ซื้อนม ซื้ออันนะ โอ้ย โอ้ย อิหยังล่ะสู ยังหายกูอยู่ โพดโพพะโยด คือบ่ป้ามานำอีนายเฒ่าบ่ เอามานำเฮ็ดหยังบ่ ฮะ ป้ามานำนายเฒ่าพุ้น ยังหลายตีนหน้าสุดนะเนาะ เขาคือเฮ็ดหลายแท้ซั่นน่ะ ตกกล้าน้อยสิแต่ง เพิ่นว่าเฮ็ดหลาย
ตกหลายแล้วมันหัก มันตายนำ มันแดดเด้
เออ กล้าตาย
กล้าตาย มันออกนี่
ยังบ่แม่นกล้าเป็นตาสองตาพู้นติ อันที่นั่ง ที่ยังสีดำน่ะ
กล้าสามสี่ตา
ป๊า <laughs> อันนี้ก็แม่นบ่ตวน อ้าว คือบ่มีน้ำซะอันนี้นะ เซาเลยนี่ แหน่ คือเซาซะ
ขาดหมดเลยค่ะ
<laughs> อยู่บ้านปากซองพู้นก็เบิดกล้าพี่น้อง อันเจ๊ตวนแล้วสิแก่ขึ้นไปส่ง โอ้ย บักไก่ปลาหำ
กล้องมันก็บ่โฟกัสปานนั้น
<laughs> หีบใส่ท่าน เต็มตาติตวนเนี่ย มาลกแต่เช้าลีนี่
มาเฮิงเติบเลยเด้
ได้ดอก 200 ปลายบ่ โอ้ย ได้บ่ 200 ปลาย เจ๊ตวนก็แล้ว พร้อมเจ๊ดำหมดเลยพี่น้อง แล้วก่อน เอ้า ไผในเฮ้ยยังดำนะ ปู่มึงบ่ ปู่กับป้ามึงบ่ อามึงได้สะ แล้วแหละ แล้วละเมื่อแหละ เออ พูดนี่เป็นหน้าเหือพี่น้อง ผู้เจ้าเขาบ่อยู่นี่
เบิ่งเด้อ ตกน้ำตายเด้อเด็กน้อย
ทางบ้านมึงบ่ทันมีผู้แล้วตินี่ ทางบ้านมึงนะ
มีแต่ผู้เจ้าเฮ็ดน้อยหั่นแหละ มีหั่นแหละ
ผู้ทันละแล้วหั่นใด
บ่ทันแล้วละลาย
เออ ทางสุกูน่ะไปเบิ่งบ่ ต้นข้าวเขียวบ่แหละ ทางบ้านน้ำมงน่ะ
อ๋อ กระดำเนาะ
บักไก่น่ะซูซี่อยู่หั่นน่ะ
ปาดงู ปาดงูให้น้องกิน
เบิ่งย่างไปเฮ็ดให้คนไห้ก่อน อะไร บักฮีนมาแต่ไสนี่ ย่างไปเฮ็ดให้คนไห้อีกก่อน นี่ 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 ยังเบะอยู่ เอาไปแม่ ปาดให้น้องซะร้อยมันบ่แล้วดอก <laughs> เออ ถูกอยาก
อยากได้นะถูกบ่ลุง
เออ อยากแฮง ร้อย เออ เออ
ต้องเบิ่งดอกปีละลูก
ผีนั่นได้มีหน้า กูเป็นคน รถย่านสักใต้กึกกึกเขา ขอบใจแม่ใหญ่เขียวหลายๆ ผู้เอาหมากโมให้2หน่วย หมากแตงน่ะ ยังว่าอันลุงเสี่ยวเอาให้ แต่มื้อพอดีแท็กเพิ่นไปซอย เพิ่นปิดให้พี่น้อง ก็เลย อีหยังลูก โอ้ ซุยออกเลย ซุยออก ซุยออกจังซี่นี่ ตัวมันนั่นเละๆนะ
ให้อยู่ ไปให้ไปกินอย่างเดียว
โอ้ย ซุยก็บ่เป็น มา มาสิซุยมาอะ โน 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 ไปยังอะนะ งอกูล่ะ
มากิน มากิน เร็ว เร็ว เร็ว
มึงดูสูงอกูไปล่ะสู นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
แม่ปาดให้เฮาหน่อยเด้อ อย่างหนึ่ง
อย่าเพิ่งลูก อย่าเพิ่ง มันสิอันน่ะ
ทุบรถ ทุบรถ ลิ้นมันทุบเอาไปกินนะ
เด็กน้อยทางใดนะ
ฮะ บักทางหยวน
ทาง นี่ เออ แต่ว่าเอิ้นมีนามากินน้ำหมดอยู่นะ ขอบใจยายเขียวหลายๆ
มา มา พ่อไปเอาโม่ให้มา มา โม่นี่ เตะ เตะกระจายลงโม่นี่
ไหน กินโลด
บ่ต้องเบิ่งดอกลูก บ่ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งดอกโม่นะ เออ บ่โม่เลยนะ
มันต้องเบิ่งดอก หน้าขาวๆนี่ หน้าแป้งนี่
พอเอา
ขาวแป้งติ
มา มา เอาอีกแล้ว บ่ต้องเบิ่งมา เอาโม่ในสายปาดมาเถิน ปาดมาเถิน ปาดมาเถิน
บ่แน่ โอ้ย เบิ่งหน้ามันดอก
ไปแม่ลูก ไปเอาโม่ไหม ไป
บ่แน่เบิ่งหน้ามันดอก
วิ ไปเอาโม่ไป เอาโม่ไป
อ่ะ
นะ
จับ เออ มืออย่าเอามาที่นิ้วชี้ อ้าว เอาพี่ พี่มาเอาน้ำเฒ่า พี่เอาน้ำเฒ่า พี่บังคับนะ พี่บังคับเอาน้ำเฒ่า ไก่ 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 อย่าขี้โลละ เอาน้ำเฒ่าพี่ อย่าเอาให้มันเลย มันตอนใหญ่บ่เอา มันสิเหี่ย ไก่ เอาน้ำเฒ่าพี่ นี่ นี่ นี่
เอาจับ จับ
โอ้ บีหาย บีหาย บีหาย
<laughs> <laughs> ทั้งกินทั้งไห้มาเนี่ย <laughs> มินมิดเสือสิได้ยินผู้เสือสิได้ยินผู้ เออเปล่าวะ มากินได้มัน เอามัน เอาไปแหละมากินเด้อ มาโลดเฮาสิไปแล้ว
ไปบ่ได้
อืม
โคตรกระดองเนาะลูกเนาะ
อืม
โอ้ยตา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 ย
แต่แม่นสะอาด ยังแนมกูอยู่นี่
บาดเอ้า
เจ้ต่วนพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก็บ่แล้ว ลูกสาวมันยังบ่แล้วมันยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
หลาย
มึงเกือบตายบ่เฮ้ย อิหยังอันน่ะ เปิดกูด้วยเสือนะ
ชงหมดนี่ รุ่นใหม่ ชงรุ่นใหม่
หนาวมึงเอ้ย ส่งหัวจุก เขาเห็ดยังต่วน
มันมีกับอุ้ยกับก้อน
กูได้พัดหน่อไม้มากินนะฮะ กูพัดหน่อไม้มา
พาลูกกูมานอนแล้ว
เฮ้ยกามึงคือยาวเลย กามึงคืองามเฮ้ย
น่าไว้อีกกูยัง
บ่มันงาม
ทำนี้เนาะ
อืม
เรามึงหนักเปียกมึงโลกาเนาะ
จาก นั่งลกนับเส้นเอาอยู่ บ่พอให้พอหน้าดอก
ดำลกอะ กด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 
น้ำก็อยู่กับแม่
เรื่องลบตานี่พี่น้องจังบ่มีน้ำ ปัง บ่ยมันบ่400-500ผู้บ่กล้านะ ฮะ
เมื่อยพอกับแม่มันปลูกหน้าโคกรอด
กลัวจะเข้า400-500พุ่นเด้อเฮ้ย ตาน่ะก็ลกน้อยเดียว
โอ้ยบ่ได้400-500
เออ เท่าไรล่ะเฮ้ย พี่น้อง940
มันได้หลายอยู่อย่าไปตัดหางบ่ได้สุดดำบ่เบิดได้
สุตัดให้ยังหางมันน่ะ ดำบ่เบิดมันยุ่งแล้วเนาะ จังไรสู้สิเมื่อดำแบบ ลงตั้งแต่ตี 5 ลงตั้งแต่ตี 3ขึ้น
โอ้ยลงตีโอ้ยหลายคนกะกล้า300-400มันบ่ได้เบิดเด้อสองมื้อน่ะ มันบ่ได้เปลืองเด้ก้า แม่กะตัดหางแต่เท่านั้น บัดนี้ก็บ่ต้องตัด
โอ้ย ตัดเบิดแล้วเฮ้ย
โอ้โกย จ้อง <coughs> นั่ง <coughs> ควักอีกได้ ควักเอาอีก เขาให้น้อยหายเขา เงาะ ให้มันไปนั่งนั่น ให้มันไปนั่ง เออ นั่ง นั่งกินแบบอย่างกุเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ถาดปู่ย่า ถาดย่า เฒ่า ปู่เฒ่าเจตวนพี่น้อง ย่าหนุ่ม ไก่แน่มาดูฮะ โอ้ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ลงลูกกานำเขาก่อน พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดีเด้อ ขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง สบายดี